สำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้นะครับได้จัดขึ้นณมหารัตนวิหารคด 3 วัดพระธรรมกาย โดยภายในงานครับนาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ ซึ่งนาคธรรมทายาททุกท่านได้ร่วมกันนั่งสมาธิเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่ผู้แทนนาคธรรมทายาทจะได้ถวายพานดอกไม้และธูปเทียนแพเพื่อสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ นอกจากนี้นาคธรรมทายาทยังได้กล่าวคำขอฝากตัวเป็นศิษย์ จากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์คือพระอาจารย์อนบ เปมสีโลนะครับได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่าเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในระหว่างการอบรม สำหรับพิธีฝากตัวเป็นศิษย์เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญของโครงการอุปสมบทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 49 ภาคฤดูร้อน เพราะนาคธรรมทายาททุกท่านนะครับจะได้มีโอกาสในการกล่าวคำขอฝากตัวเป็นศิษย์ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาปูชนียาจารย์ และพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงทุกรูป โดยมีท่านประธานสงฆ์ครับเป็นผู้แทนในการยอมรับนะครับที่จะพร้อมใจในการฝึกอบรมนาคธรรมทายาทส่วนตัวนาคธรรมทายาทนั้นก็ยินยอมพร้อมใจที่จะรับคำสั่งสอนและรับบทฝึกยินดีที่จะเรียนรู้คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพร้อมน้อมรับเอาปฏิบัติตามนะครับ จากนั้นนาคธรรมทายาทได้แปรแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีเพื่อประกอบพิธีตัดปอยผมและปลงผมจากคณะสงฆ์ ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่พิธีบรรพชาและอุปสมบทเปลี่ยนจากเพศคฤหัสถ์เข้าสู่เพศบรรพชิตเดินตามรอยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับโครงการอุปสมบทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 49 นะครับก็ได้เริ่มจัดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2515 และได้จัดการอบรมอย่างตลอดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีจนถึงปีที่ 49 โดยมีการพัฒนาหลักสูตรการอบรมอย่างตลอดต่อเนื่อง ซึ่งโครงการอุปสมบทนี้นับเป็นโครงการที่ดีที่จัดขึ้นเพื่อให้บุตรหลานมีความรักความศรัทธาต่อพระรัตนตรัยมีพื้นฐานการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามหลักพุทธวิธีโดยหลักสูตรการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบทำให้มีคุณธรรมทั้งเป็นผู้ที่มีวินัยเคารพและอดทนมีอุปนิสัยกิริยามารยาทอันงดงามมีความกตัญญูกตเวทิตานะครับแล้วก็ยังเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปได้ด้วยนั่นเอง
สำหรับความรู้สึกในการปลงผมวันนี้นะครับ ก็รู้สึกเหมือนเราได้ ค่อยๆเปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดา กลายเป็นพระขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ ก็เริ่มจาก ทรงผมก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเพิ่มด้านจิตใจต่อไปครับ ที่ตั้งใจมาบวชให้กับคุณแม่ก็เพราะว่าเป็นความรักความ กตัญญูครับ อยากทดแทนบุญคุณให้กับคุณแม่ครับ แล้วก็จริงๆก็ให้คุณพ่อด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นการทดแทนบุญคุณในด้านของศาสนาแล้วกันนะครับ ให้การบวชครั้งนี้มันได้ส่งผลบุญส่งผลกุศลส่งบุญส่งกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ้าเราได้ออกไปแล้วก็จะทดแทนบุญคุณท่านในด้านอื่นๆต่อไปครับไม่ใช่แค่ด้านศาสนาก็เป็นด้านการเลี้ยงดูการดูแลด้วยครับ พอท่านรู้ว่าเราจะบวชแล้วครับ ท่านก็ปลื้มใจครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรยินดีในการที่เราจะมาบวช ครับ สำหรับสิ่งที่ได้ระหว่างช่วงโครงการบวชนะครับหลักๆก็คงเป็นเรื่องของสมาธิครับแล้วก็เรื่องระเบียบวินัย ได้ทั้งฝึกฝนตัวเองได้ทั้งทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วย สำหรับการพัฒนาตัวเองก็คงพัฒนาขึ้นทั้งทางด้านร่างกายด้านจิตใจแล้วก็ในทุกๆด้านนะครับก็ ตั้งใจฝึกฝนตัวเองครับ ก็อยากขอบคุณทางวัดพระธรรมกายนะครับที่ มีโครงการแบบนี้ซึ่งให้ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่เราได้เข้า ใกล้กับ ศาสนาพุทธมากขึ้นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้กว้างขวางมากขึ้นครับ การมาอยู่ที่นี่ก็ทำให้เราได้ ซึมซับ อะไรหลายๆอย่างของศาสนาพุทธเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นครับ
ผมเคยมาที่นี่ครับกับแม่นะครับ แล้วก็ผมก็ได้แบบว่า ลองไปนั่งสมาธิครับกับเขานะเขาจะมีห้อง นั่งสมาธิแล้วเขาก็สอนทำอะไรแบบนี้ครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าผม เป็นคนที่ ชอบนั่งสมาธิครับ ผมรู้สึกว่าเวลาผมนั่งสมาธิผมรู้สึกว่าผม สมองจะโล่งมาก อะไรแบบนี้ครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาบวชที่วัดนี้นะครับ และผมก็อยากบวชให้ พ่อแม่ด้วยครับ ซึ่ง มันก็เป็นความฝันของแม่ผมครับ ที่เคยพูดให้ผมฟังแต่เด็กว่าอนาคตอยากให้ผมบวชให้ครับ ผมก็เลย ถือโอกาสนี้บวชให้แม่ไปด้วย แล้วก็ ผมก็ได้มาบวชที่นี่ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ได้ หลาย ๆ อย่างครับ มันมากกว่าที่ผมคิดในตอนแรกนะครับ ผมก็ได้ทั้งวินัย ได้เพื่อนได้อะไร ใหม่ ๆ ครับ ที่ผมไม่คิดว่าจะได้เลย หลัก ๆ ที่ผมได้ก็มีความอดทน ซึ่งที่นี่เนี่ยฝึกความอดทนให้ผมเยอะมาก ๆ นะครับ ผมก็ยอมรับว่าเมื่อก่อนผมจะอาจเป็นคนที่ ความอดทนนะครับ ผมก็บางทีผมจะเวลาอะไรที่ผมไม่ชอบนะครับผมจะไม่ค่อยทน นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็มาทราบภายหลังหลังจากผมเข้ามาครับ เขาฝึกความอดทนให้ผมมาก แล้วก็ ความมีวินัย มุมมองของผมเปลี่ยนไปครับ ผมมั่นใจว่าคนที่มาบวชที่เนี่ยนะครับ ก็มุมมองจะเปลี่ยนไปทุกคน ครับ ตอนแรกอาจจะมีมุมมองอีกแบบหนึ่งวันแรก2วันแรก3วันแรกอาจจะปรับตัวไม่ได้ครับ ซึ่งวันแรก2วันแรกผมก็นอนร้องไห้ตอนคืน คิดถึงที่บ้าน คิดถึงหมา คิดถึงปลา คิดถึงแม่พ่อน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พออยู่ไปก็ ปรับตัวได้แล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ทำให้เราคิดเลยครับจริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ เราไม่รู้อีกเยอะมากเลยครับ ในการใช้ชีวิตของเราว่าอะไรสำคัญหรืออะไรไม่สำคัญครับ ผมขอแนะนำครับ ดีจริง ๆ ครับ